สวัสดีครับขอนำคุณผู้ชมมาติดตามชมการถ่ายทอดสดฟุตบอลโตโยต้าไทยลีกนะครับไปชมเจ้าถิ่นสุพรรณบุรี เอฟ ซี ครับต้อนรับการมาเยือนของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับ
และนี่ก็คืออันดับตารางคะแนนณขณะนี้นะครับสุพรรณบุรี เอฟ ซี นะครับอันดับที่สิบสี่ของตารางนะครับสิบเก้านัดมียี่สิบแต้มนะครับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับอันดับที่สามนะครับยี่สิบนัดมีสามสิบห้าแต้มนะครับ ไปดูรายชื่อผู้เล่นกันเลยครับนี่เป็นทางฝั่งของสุพรรณบุรี เอฟ ซี ก่อนนะครับระบบการเล่นวันนี้ครับเป็น สี่ สาม สาม นะครับแล้วก็ไปดูรายชื่อทางฝั่งของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับวันนี้รายชื่อของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนี่มาในระบบ สาม ห้า สอง นะครับ
เขาดาวครับ สัญญาณมาครับจากคุณชัยฤกษ์งามสมครับเกมเริ่มแล้วครับที่สนามกีฬากลางจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ เจ้าถิ่นสุพรรณบุรีอยู่ในชุดเก่งครับสีกรมท่าทั้งชุดครับบุกจากซ้ายไปขวาในจอภาพ ส่วนทีมเยือนครับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดวันนี้มาในชุดสีครีมนะครับทั้งชุด แล้วเบียดกันอยู่บอลมาเข้าทางสัสลักษณ์ให้ขึ้นหน้ามาอาแล้วครับสุภโชคสารชาติตัดเข้าไปในกรอบเขตโทษแล้วยิงลูกนี้โอ้โหชนเสาครับแม่เริ่มมานี่ยี่สิบกว่าวิครับเจ้าเช็คเกือบทำประตูขึ้นนำให้ปราสาทสายฟ้าครับ
ดูจังหวะนี้ก่อนครับโอ้โหสุภโชคครับหลุดมาในกรอบเขตโทษแตะเข้าขวาครับแล้วก็ปั่นโค้งเข้าเสาไกลครับบอลจังหวะสุดท้ายนี่มันแม่นเสาไปหน่อยเลยครับก็ต้องดูนะครับว่าจะทำผลงานได้ดีมากน้อยขนาดไหนนะครับในการรับหน้าที่แบ็คขวาจำเป็นในวันนี้ครับ
อ่าครับพลิกได้เฮนสันไคออนแล้วล้มไปแต่วันนี้ยังแย่งได้ครับสิริมงคลอ่าแล้วครับมีข้างในเปิดมาบทครับแล้วยิงเลยโอ้โหเรียบร้อยเลยครับโอ้โหเฮนสันไคออนยิงเร็วลูกนี้ สุดๆครับเสาแรกครับไม่ต้องเซฟเลยศิวรักษ์เทศสูงเนินครับสุพรรณบุรีออกนำบุรีรัมย์ยูไนเต็ดแล้ว หนึ่งศูนย์ จากแฮร์ริสันไคออนจังหวะที่ไปเล่นยากเองนะครับของเควินอินเครโซครับ
นี่ไปเสียบอลเลยครับจังหวะนี้แล้วก็โดนสิริมงคลที่ฉกมานะครับแล้วก็เปิดไปที่เสาแรกครับโอ้โหจังหวะยิงต้องชมเลยครับแฮร์ริสันไคออนวางเท้ายิงแล้วก็บอลนี่แสกหน้าทางศิวรักษ์เทศสูงเนินเลยครับโอ้โหนี่จังหวะนี้สุดๆจริงๆครับ
จักรพันธ์แก้วพรหมเอาแล้วดูตรงนี้ก่อนครับอาซัมเซาหลุดมาคนเดียวยิงด้วยซ้ายแล้วเบาเกินไปครับเข้ามือศิวรักษ์โอ้โหจังหวะนี้
ดูอีกทีครับจังหวะที่กาซิเดชครับโหม่งตั้งมาแล้วก็หลุดเข้าไปในกรอบเขตโทษแล้วก็ง้างยิงด้วยซ้ายครับ แล้วก็เข้ามือศิวรักษ์เลยครับ
จักรพันธ์แก้วพรหม ให้ทะลุมาสวยครับอาแล้วครับพลิกได้ครับเปิดมาตรงนี้ไมคอนเดียวเดียวแล้วได้ยิงลูกนี้ติดเซฟเดโต้โอ้โห สุดๆเลยครับจังหวะนี้ super save ครับแพทริกเดโต้
โอ้โหต้องชมเลยครับดูอีกทีจังหวะที่เปิดนี่ให้กับทางสุภโชคครับและสุภโชคจ่ายต่อมาให้กับไมคอนแล้วก็กดด้วยขวาเต็มๆครับโอ้โหครับแต่ต้องชมการอ่านเกมเลยครับของทางแพทริกเดโต้ครับ
ย้ำมาทางเดิม ล็อกสวยครับตรงนี้ให้เข้ากลางมา พลิกได้แล้วครับจักรพันธ์จักรพันธ์แก้วพรหมด้วยขวาเอ้าฉลับลูกนี้ป้าเกือบไปครับ
จักรพันธ์แก้วพรหมครับดูอีกทีครับรับบอลมาแล้วก็แตะเข้าขวาจังหวะนี้โอ้โหแล้วยิงไปฉลับนะครับบอลนี่เกือบเปลี่ยนทางเข้าประตูครับ
แล้วก็จบครึ่งเวลาแรกนะครับที่สนามกีฬากลางจังหวัดสุพรรณบุรีครับเจ้าถิ่นสุพรรณบุรี เอฟ ซี ครับออกนำบุรีรัมย์ยูไนเต็ดไปหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับ
ที่โดนไปเพราะไปถ่วงเวลาในช่วงท้ายเกมครึ่งแรกนะครับ
เอาละครับสัญญาณจาก คุณชัยฤกษ์งามสมครับผู้ตัดสินในสนาม เริ่มเกมครึ่งหลังแล้วครับที่สนามกีฬากลางจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ
ดูจากรายชื่อผู้เล่นสำรองของทางสุพรรณบุรีนะครับตัวที่น่าจะเป็นดูจังหวะนี้ก่อนครับ
เอาจังหวะนี้ครับจักรพันธ์แล้วหลุดมาเดียวจิ้มตรงนี้มาไม่ผ่านเดโต้แล้วยังได้ทีหนึ่งสุภชัยใจเด็ดให้มาไมคอนไมคอนมาเควสยิงติดบล็อกอีกโอ้โหจังหวะพลาดของเดโต้ครับดีว่ายังตามมาเซฟไว้ได้ นี่ครับผู้ตัดสินชัยฤกษ์งามสมก็บอกว่าอย่าเพิ่งเดินเข้ามาครับเป่าตัดสินไปแล้วให้เป็นจุดโทษนะครับแต่ว่า ก็ต้องเช็ค วี อาร์ อยู่ดีนะครับเนี่ยครับ
ดูอีกครั้งครับจังหวะของสุภโชคครับโชว์ความพริ้วมาในกรอบเขตโทษแล้วโอ้โหจังหวะนี้ชัดเจนเลยครับจังหวะที่เข้าไปเสียบแบบถอนรากถอนโคนเข้าใส่ทางสุภโชคครับดูครับจังหวะเสียบของสุพรรณ
สัญญาณมาครับ สุภโชคสารชาติย่องมาแล้วยิงลูกนี้เรียบร้อยครับหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับสุภโชคสารชาติ
จังหวะยิงเข้ามานี่แปรไปด้วยความมั่นใจเลยครับในนาทีที่ห้าสิบหกครับโอ้โหจังหวะนี้ยิงนี่เหมือนจะกลางประตูเลยครับนี่เลยครับ ดูจังหวะแปรเข้าไปครับจังหวะยิงครับโอ้โหแล้วไปคนละทางครับทางแพทริกเดโต้ครับ
เป็นบอลของบุรีรัมย์อีกครั้งหนึ่ง ขวาสุดมาเลยครับนฤบดินทร์มองข้างในกัปตันต้นเปิดมาข้ามหลอกไปจับได้สุภชัยพลิกได้ไหมคืนมายิงด้วยขวาตรงตัวเดโต้ครับแม่เจ้าเช็คเกือบบวกประตูที่สองให้บุรีรัมย์
ดูอีกครั้งครับบอลขึ้นมาครับแล้วสุภชัยครับจ่ายกับสุภโชคยิงด้วยขวาครับแต่ว่าไปตรงตัวเลยครับทางแพทริกเดโต้ครับ
ครับเปิดเข้ามาอิงเกรโซพุ่งมงได้แล้วจังหวะนี้มาเข้าทางพรรษาครับพรรษาหักมาแล้วติดยังได้ทีนึงต้องเคลียร์ครับแล้วปั๊มกันตรงนี้เป็นเตะมุมของบุรีรัมย์ครับ
เนี่ยผู้ตัดสินชัยฤกษ์บอกเป็นแค่ลูกเตะมุมครับเดี๋ยวดูก่อนครับจังหวะนี้ผู้ตัดสินชัยฤกษ์บอกใจเย็นๆครับ ขอเช็คกับทีมงานผู้ตัดสิน วี เอ อาร์ ก่อนนะครับ ว่าจะเปลี่ยนคำตัดสินหรือเปล่าครับ
เช็คว่าเป็นจุดโทษหรือเปล่านะครับ
คนนี้ก็ช่วยบล็อกลูกยิงจังหวะสุดท้ายของทางฝั่งบุรีรัมย์ได้ตลอดนะครับ
จะออก action ครับดูครับตัดสินแบบไหนครับ จุดโทษสิครับโอ้โหจังหวะนี้ครับ
สุภโชคสารชาตินะครับ
เจ้าเก่าครับ ลูกแรกทำได้ดีลูกนี้ขออีกสักทีครับ สัญญาณมาครับสุภโชคสารชาติดวลกับแพทริกเดโต้ย่องมา แล้วยิงลูกนี้เรียบร้อยครับยิงเหมือนเดิมครับเดโต้ก็พุ่งไปทางเดิมครับ สองหนึ่ง ครับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดพลิกกลับมานำสุพรรณบุรีเอฟซีแล้วครับ
ดูอีกทีครับจังหวะยิงนี่เลยครับยิงก็ไปหลอกไปตรงกลางนั่นเลยครับ
ลูกแรกเนี่ยบอลจะไม่โด่งแบบนี้นะครับ แต่ยิงนี่แทบจะ copy paste มาวางไว้เลยครับและสะใจครับคุณเนวินชิดชอบครับ อ่าครับดูตรงนี้ครับแล้วหลุดมาในกรอบเขตโทษแฮนเซนไคออนไคออนล็อกเข้าขวาสวยมากแล้วยิงลูกนี้เรียบร้อยครับโอ้โหสุดๆครับความนิ่งของเขาครับแฮนเซนไคออนตีเสมอให้สุพรรณบุรีเป็น สองสอง แล้ว
นี่ครับแล้วก็ดูครับทีมงานของทางฝั่งสุพรรณบุรีครับสะใจกันเลยครับ โอ้โหครับจังหวะนี้ต้องชมทางเรียนว่าซัมเซาเลยครับที่ไปขยันไล่กวดมาแล้วก็โอ้โหจังหวะล็อกหลังหักเลยครับแล้วก็ยิงเสาแรกครับลูกยิงของเอสันไคออนจังหวะพลาดนะครับของทางจักรพันธ์แก้วพรหมครับโดนอัสซัมเซาฉกมาแล้วโอ้จังหวะยิงต้องชมครับ
คนหนึ่งฟาวคนหนึ่งแฮนด์นะครับแต่ตอนนี้ ทีมกลับมาตีเสมอได้ สองสอง ก็มีลุ้นแต้มนะครับ ในช่วงเวลาที่เหลือเอาละครับสุภโชคสารชาติแฮตทริกไหมโอ้โหสุดๆครับลูกนี้แฮตทริกของสุภโชคสารชาติ
โอ้โหยิงจังหวะนี้คมสุดๆเลยครับแตะเข้าขวาแล้วบอลนี่พุ่งอย่างกับจรวดครับ
โอ้โหยิ้มหวานปานน้ำเชื่อมเลยครับสุภโชคสารชาติ
ดูจังหวะนี้ดูอีกทีนึงครับจังหวะลูกยิงสุดสวยครับบอลนี่ขึ้นมาทางด้านซ้ายครับสัสลักษณ์นี่จ่ายมาให้กับสุภโชคแล้วดูครับโอ้โหจังหวะกดเต็มข้อบอลนี่พุ่งชนเสาครับแล้วก็เด้งเข้าเหลี่ยมในครับนี่ปั้งเข้าไปเป็นประตูขึ้นนำ สามสอง เลยครับ
นาทีแรกของเกมเนี่ยได้ยิงแบบนี้ทีนึงนะครับแต่บอลมันชนเสาแบบเต็มๆแล้วกระดอนออกมาครับแต่มุมครับกฤษเดชเปิดโค้งมา แล้วตรงนั้นติดนฤบดินทร์ยังลอยอยู่อาซัมซาวหนุนกลับมาแล้วล้มลงไปครับสุพรรณบอลกระโดดมายิงลูกนี้ติดเอาไปติดผู้เดียวกันเองครับไปติดไรเชล แล้วเจอเสียบตรงนี้อเลฟโอ้โหโวยขาดเลยครับเหลืองสิครับอเลฟเวร่า
โอ้โหนี่ครับจังหวะนี้คือจะฉุนขาดเลยครับ ไม่พอใจกับคำตัดสินนะครับอาเลฟเวียร่าครับ จังหวะนี้ก็ยังลุกไม่ขึ้นครับสุพรรณทองสงครับ
โอ้โห
ดูอีกครั้งครับจังหวะนี้น่าจะได้เห็นแบบชัดๆนะครับจังหวะโหม่งตั้งเข้าไปแล้วก็ไปโดนเข้าที่ เท้านะครับ
อืม ตามนั้นครับไปดูดีกว่าครับสุพรรณเนี่ยถึงบอลก่อนนะครับพรรษาไม่โดนบอลครับ
คือเป็นเหลี่ยมที่สุพรรณนี้ได้เปรียบนะครับ
จะออกทางไหนมาลุ้นไปด้วยกันครับ โอ้โหตามนั้นครับ ลุ้นกว่าใครเพื่อนเลยครับอาเดบโยกาเดโบสัญญาณมาแล้วครับ อัสซัมเซา จะได้ยินนกหวีดไหมครับ มา ย่องมาตรงนี้ เลนโดอาซัมเซายิงข้ามคานครับโอ้โห ข้ามคานครับไปไกลเลยครับเลนโดอาซัมเซา
โอ้โหครับและอาเดบาโยกาเดโบครับโวยลั่นเลยครับแล้วเสียดายเลยครับจังหวะนี้พลาดที่จะได้ประตูตามตีเสมอครับดูอีกทีวิ่งเข้ามากดจังหวะนี้โอ้โหข้ามคานไปไกลครับลูกยิงของทางเรนโดซัมเซาครับ
โอ้โหแล้วจะดีดให้อาซัมเซาตรงนี้แรงเกินไปแล้วครับนฤบดินทร์บังได้ แล้วเล่นเองทดเจ็บครบแล้วนะครับเจ็ดนาทีครับ แล้วผู้ตัดสินครับก็เป่าจบเกมครับที่สนามกีฬากลางจังหวัดสุพรรณบุรีครับ เจ้าถิ่นครับสุพรรณบุรี เอฟ ซี แพ้ให้กับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดไปสองประตูต่อสามครับ